เนื้องอกต่อมไทรอยด์อ่ะเช็คตัวเองก่อนนะว่าอาอาหารประจำวันที่เราทานบ่อยๆเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ทำให้ต่อมมันมันเกิดเนื้องอกหรือว่าอักเสบไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเป็นไทรอยด์แบบร้อนนะคะมักจะกินพวกของหวานเยอะนะคะพวกน้ำตาลเยอะเช่นผลไม้หวานต้องลด อาหารพวกผลไม้หวานทั้งหมดเลยนะคะก็ไปทานผลไม้ที่ไม่หวานเช่นพวกส้มโอเนาะพวกฝรั่งนะพวกชมพู่อย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นแบบองุ่นที่หวานหวานเงาะนะคะทุเรียนลำไยแบบนี้ค่ะมันจะกระตุ้นทำให้ต่อมไทรอยด์เราเกิดความร้อนแล้วก็อักเสบขึ้นมานะคะก็งดของประเภทหวานหวาน จากผลไม้นะคะแล้วก็อาหารทั่วไปอย่างเช่นพวกขนมปังเบเกอรี่ต่างๆที่มันหวานๆชานมชาเขียว ลองไปเช็คตัวเองดูนะคะชอบกินของพวกนี้หรือเปล่านะคะตัวนี้มันจะทำให้ร่างกายเราร้อน แล้วก็จะเกิดเนื้องอกบริเวณที่คออาอาหารอีกตัวหนึ่งที่กระตุ้นนะคะทำให้เป็นเนื้องอกเนาะ ก็คือเรื่องของนมวัวนะคะถ้าเป็นไปได้ งดไปเลยนะคะ นมวัวมันจะกระตุ้นทำให้เกิดกรดในร่างกายเยอะแล้วก็บางทีอ่ะเวลาเรากินเข้าไปอะค่ะมันจะท้องอืดพอท้องอืดแล้วอาหารไม่ย่อยมีแก๊สภายในเยอะสะสมมันจะตีนะคะมันจะตีขึ้นหรือว่าเป็นความร้อนหรือไอร้อนตีขึ้นมาดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคอค่ะอยู่ที่คอเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของของระบบย่อยอาหารนะคะบางคนอาจจะชอบกินของเผ็ดร้อนเนาะบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารไม่ย่อยนะคะน้ำมันก็เลยตีขึ้นมาแล้วก็ชอบกินของหวานด้วยนะคะมันก็เลยกลายเป็นของเสียสะสมที่คอเนาะดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆก็คือเอาภู่หลานถ่ายพิษนะคะกินปกติต้องปรับอาหารด้วยนะคะถ้าไม่ปรับยังไงก็ไม่เห็นผลเนาะก็ลดของพวกนี้ อาหารทะเลเหมือนกันค่ะก็กระตุ้นทำให้เนื้องอกมันขึ้นก็ลดลดลงหน่อยพวกปูปลาร้าอะไรพวกเนี้ยปลาเค็มปูดองงดได้งดนะคะ